กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury นะครับ ออกตัวไปแล้วครับผม โอ้ โอ้ย เบียดข้อยเฮ็ดหยัง เนี่ย เป็นไงล่ะ มาเบียด หายต๋อมไปหมดเลย ที่ 1 นะครับตอนนี้ กินฝุ่นผมไปก่อนแล้วกัน นู่นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ทันหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ดุมดุมดุมมาเลย เฮ้ย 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 มีลุ้นครับ มีลุ้น โอ้ย เฮ้ย จี้ตูดมาเลยทีนี้ โอ้โห หนีสิครับ รออะไร หนี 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 เอ้ย เกือบเก็บไม่ได้ ไหนดูสิ มาแล้ว หนีอย่างเดียวครับ หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว ไม่ทันหรอกน้อง ไม่ทัน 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 นี่ ดริฟต์โชว์เลย โอ้ย เกร็งเลยทีนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ